สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามในช่องทาง YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็เพจนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะไปส่งมอบลูกค้าจริงนะครับ ที่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดอุดรธานี โดยที่ลูกค้านะครับไม่ได้มาดูรถนะครับ กับโตโยต้าไทเกอร์ D4D คัน Common Rail คันนี้นะครับ วันนี้นะครับส่งจริงมอบจริงนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าหน้าม้านะครับ เดี๋ยวจะหาว่ามโนว่าทีมงานหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 มีแต่รีวิวลงขายแบบว่า ไม่ส่งมอบจริงหรือเปล่า นี่คือเรื่องจริงครับ ส่งมอบจริงแท้ แล้วก็ขายรถจริงแท้แน่นอน 100%เดี๋ยวผมพาดูรถกันครับ ก่อนที่จะไปส่งมอบกับ Toyota Tiger D4D Common Rail คันนี้ครับ ไปชมกันเลยครับ ผมจะพามาชมรถกันเลยครับ กับทีมงานหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับในช่องทาง YouTube ช่องทางเพจนะครับ ช่องทางต่างๆนะครับ ที่ติดตามในสื่อออนไลน์ วันนี้นะครับเป็น Toyota Tiger D4D Common Rail นะครับ คันนี้ 120,000 บาทนะครับ ลูกค้าไม่ได้มาดูรถโอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะเดินทางไปส่งมอบนะครับ คันนี้นะครับ เครื่องถามว่าดีไหมดี แต่มีเสียงดังนิดๆนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ฝากระโปรงนี่มีรอยนะครับ นอกนั้นสภาพเดิมนะแท้แน่นอนนะครับ ก็สวยๆเลยนะครับ ไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยอะไรต่างๆ ฟิล์มประหลอดติดให้ใหม่นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็น safety lock ด้วยนะครับ ฟิล์มติดประหลอดให้แบบสวยเลยนะครับ ทุกอย่าง เครื่องสตาร์ทติดง่าย แบตเตอรี่ดีนะครับ ดูนะครับนี่นะครับ เครื่อง เนี่ย นี่นะครับ เครื่องโอเคนะครับ ทุกอย่างก็โอเคนะ เครื่องไม่ดันไม่ไอนะครับ แต่มีเสียงบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัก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 อะไรเล็กๆน้อยๆเพราะรถมา 20 ปีแล้ว แต่สภาพเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มคัสซีไม่มีผุนะครับ ทุกอย่างสภาพเต็มนะครับ ราคา 120,000 บาทนะครับ โอนให้พร้อมจัดส่งให้ลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญรับประกันด้วยนะ คันนี้สวยจริงนะครับ รถไม่ตรงตามปกที่รีวิวนะครับ ลูกค้าปฏิเสธรับรถได้ คันนี้สวยนะครับ ลูกค้าโอนมัดจำมาเลย ผมลงขาย 130,000 บาท ลดให้ลูกค้าไป 10,000 บาทจบเงินสด อันนี้ไปส่งถึงหน้าบ้าน ให้ท่านได้เห็นกันเลยว่า ทีมงานเราไปส่งมอบจริงนะครับ ถึงมอบจริงสัมภาษณ์จริงลูกค้ากับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ไปอุดรธานีกันเลยครับ
ครับผม
สวัสดีครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไลฟ์ใจเย็นๆนะครับลูกค้าเราขอบคุณก่อนนะครับลำดับแรกขอบคุณก่อนนะครับ วันนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ มาส่งมอบจริงนะครับ นี่คือลูกค้าจบเงินสดในราคา 120,000 บาทจริงแท้แน่นอน แล้วก็เล่มทะเบียนนะครับ ก็โอนให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือของแท้ก็คือผมทำให้จริงนะครับ ลูกค้าตรวจสอบแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะตัดต่อคลิปให้ดูว่า คุณพ่อเขาตรวจสอบยังไงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านแบบว่าชัดเจนเลยนะครับ วันนี้อยากให้ลูกค้าพูดอะไรบ้างนะครับ เชิญได้เลย
ครับ ผมอยากบอกพี่น้อง FC ที่กำลังติดตามเพิ่นอยู่ครับไอ้นิพนธ์ออโต้คาร์นี่ อันนี้บ่ได้ตัวบ่ได้หยังเด้อผมไม่เป็นหน้าม้าเด้อครับเด้อ
ที่นี่ครับ
ผมเป็นลูกค้าเพิ่นครับ ผู้ใดจ้องๆอยู่นั่นติดตามเพิ่นอยู่นั่นให้รีบกดเลยข้อคันถือใจกดมาโทรมาโลด โอนมาจำพันสองพันก็เป็นชื่อเจ้าของซะก่อนน่ะนะคือว่าจองไว้แล้วนะครับ
นี่ครับ
ครับตอนนี้แหละครับผม
อันนี้แม่นอีหลี <laughs> ซื้อ
อันนี้จริงๆแท้นะครับ
ครับ
จ้าหัวกระซื้อ
สโลแกน
สม
จ้า
ใช่ไหม
สโลแกนอีหลีครับไอ้ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
<laughs> หัวกระซื้ออันนี้อยู่อุดรจ้าอยู่อุดร
อันนี้นะ อันนี้มือนี่นะครับ มาอุดรธานีนะครับ เอาอยู่
บ้านโนนสูง
บ้านโนนสูงนะครับเยื้องๆกันกับสำนักงานขนส่ง
ครับผม
จังหวัดอุดรธานีไม่ไกลนะครับพี่เนาะ
จ้า ใกล้ๆธกส
นะครับจากพี่จะพอแล้วตอนนี้ขออนุญาตเด้อครับ
พี่ก็ได้ดอก <laughs> ว่าท่านอยากเข้าปานใด <laughs> ครับว่าท่านอยากเข้าปานใดดอก
โอเคนะครับขอเรียกเป็นคุณพี่แล้วกันนะครับวันนี้นะครับ ก็ไทเกอร์คันนี้นะครับ ตรงปกปะ
ครับตรงปกครับ
สวยปะ
ครับ เห็นที่แรกก็ถือตาตั้งที่แรกเลย
อ่า
มือนี้บริการเลยครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ช่วงท้ายเช็คให้เรียบร้อยนะครับ
อ่า
แล้วก็ รถคันนี้นะครับ สภาพสีสันสวยนะครับฟิล์มติดมา
สีงามจ้าสีงาม
สีงาม
ถือใจถือใจครับ
เตือนใจนะครับ
<laughs>
ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยฝากนะครับ
ครับพี่น้อง
ฝากนิดนึงนะครับ
FC ติดตามเพิ่นอยู่กะ คันพ่อคันถือใจกับเขารีบเขาโทรกดเขามาโลดบ่ต้องลังเลบ่ตั๋วเพิ่นบ่ตั๋วบ่ต้ม
นี่นะครับ
ผมเจอกับตัวเจ้าของแล้วครับ
ซื้อๆจ้าซื้อๆบ้านเฮา
ทรงแท้แน่นอนครับผม
จ้า
ขอบคุณนะครับ
ที่แรกก็ย่านคือกันจ้าแต่
ครับ
ครับ อันนี้
ว่าอย่าลืมเด้อจ้าทะเบียนงามงาม
อ๋อนะครับ
08
เดี๋ยว สิ่งของที่เรามอบให้นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมมอบอะไรให้ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ลืมเลย
ปลาร้าปลาร้า
นะครับ ก็จะเป็นนะครับปลาร้าแล้วก็เสื้อนะครับ อันนี้ 3XL ใส่ไม่ได้ก็ใส่หลวมๆได้พี่ นะครับ อันนี้คือปลาร้าแม่ธิดานะครับ
ครับ
อันนี้มอบให้นะครับ เด้อครับ อันนี้ไว้ใส่กิน คืออย่างพี่ทยศว่านั่นละ
ครับผม
ให้ไปกินปีหนึ่งเลย เดือนละขวดครับ <laughs> นะครับ
<laughs>
อันนี้นะครับก็ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิพนธ์ออโต้คาร์ด้วย แล้วก็ทีมงานหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 วันนี้มาที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ส่งกันเรียบร้อยโอนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วพรุ่งนี้นะครับจะไปที่ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับคุณพี่กำลังตรวจสอบนะครับเนี่ยของแท้เลยนะครับ ตรวจสอบรถนะครับ เพราะว่าลูกค้า ไม่ได้ไปดูรถที่มหาสารคามนะครับ ผมรายงานเลย เครื่องแห้งดีไหมพี่
ยังดีครับ
นี่นะครับ ของแท้นะครับ นี่ของแท้ไหมพี่ไม่ได้
ของแท้ของแท้ ของแท้
นี่นะครับสองลูกค้าจริงนะครับ
สม
คันนี้พี่เขาตรวจสอบรถนะ คันนี้เป็น โตโยต้า ไทเกอร์ นะครับ D4D Common Rail นะครับ คันนี้ขายตามสภาพเล่มโอนให้เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างนะครับ คันนี้สวยด้วยนะ ในราคา 120,000 บาท โอนให้ลูกค้าจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ นี่นะครับ อันนี้ตรวจสอบดูใต้ท้องรถเรียบร้อยนะครับ ปูนู่นนะครับพี่พาไปดูอีกรอบนึงนี่ นี่นะครับ ลูกค้าตรวจสอบดูจริง ตรวจสอบจริง ตรวจสอบจริงนี่นะครับ นี่ครับของแท้เลยนะครับ ทุกซอกทุกมุม
ครับ
นี่นะครับ ขอบคุณนะเดี๋ยว นะครับ เมื่อกี้มีสายเข้านะครับนิดนึงนะครับ ก็คือสัญญาณโทรศัพท์มันตัดออกไปนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับจะไปที่วาปีปทุมนะครับ แล้วก็ลูกค้าขอบคุณคุณพี่ชายอีกขั้นหนึ่งนะครับ จังหวัดน่านเหนือครับน่านเป็นจังหวัดหนึ่งของน่านภาคเหนือคันนั้นวีโก้ 2.5 สีดำตัว G เดี๋ยวผมไปส่งเหมือนกันนะครับคันนั้นไม่ได้รีวิวนะครับ แกเห็นแค่ผ่านๆนะครับผ่านๆแล้วก็พี่เขาก็เข้าไปดูในช่องของ ไลฟ์สดของพี่ธนยศเขาก็เลยโทรหาผมด่วนเลย บอกว่านิพนธ์เดี๋ยวกลัวไปรีวิวก่อน ก็เลยจองไว้ก่อนนะครับวีโก้คันนั้น หลังจากนั้นนะครับก็ จะไปส่งคันไหนต่ออีกเดี๋ยวค่อยติดตามกันนะครับ แต่วันนี้ก็ขอบคุณพี่มากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
วันนี้จากกันไปก่อนนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว สโลแกนนี้สุดยอดนะครับ
ยอด
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ